พูดง่ายๆว่าบางคนเนี่ยติดตั้งแต่ป้ายแดงเนี่ยขายรถแล้วยังไม่ต้องเปลี่ยนฟิล์ม
ฮ่าใช่ครับ
อ่าความรู้สึกของลูกค้าเราไม่สามารถไปบอกแทนเขาได้ ถ้าลูกค้าบอกว่ามันดีเขาก็จะต้องตัดสินใจของเขาเอง อย่างถ้าลูกค้า test ปุ๊บลูกค้ารู้สึกว่าเออมันเย็นจริงๆ ลูกค้าเขาพร้อมที่จะตัดสินใจเลย โดยที่ไม่ต้องลังเลด้วยซ้ำว่าเอ้ยยี่ห้อนี้กับยี่ห้อนี้มันดีกว่ากันหรือเปล่า
อ่าสวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมิสเตอร์ออปติกและ Data System นะฮะจะพาทุกๆท่านเนี่ยมาเยี่ยมชมตัวแทนของเรานะฮะย่านสำโรงจากร้านเจริญศิลป์ การช่างนะฮะมาดูว่าเขาอะทำไมเขาถึงสนใจทำผลิตภัณฑ์ของ OptikFilm และก็ Data System ครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาดูอีกทีเชิญครับ เดี๋ยวเรามาพบกับน้องเต้ยนะฮะ สวัสดีครับน้องเต้ย
สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าของร้านนะครับ ร้านประดับยนต์นะครับ ชื่อร้านว่าเจริญศิลป์การช่างครับผม เครื่องเสียงและประดับยนต์นะครับ ก็ผมคุณเต้ยนะครับ เป็นเจ้าของร้านอยู่ที่นี่นะ ก็ทางร้านของเรานะครับ ผมเป็นตัวแทนรุ่นที่สองนะครับทำมาต่อจากคุณพ่อคุณแม่เนาะ ก็ทางร้านเราเนี่ยมีเปิดมานานกว่า สามสิบ ปีบวกๆแล้วนะครับ ก็หลักๆที่เราทำนะครับ ก็จะมีเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ฟิล์มรถยนต์ครับผม แล้วก็มีพวกแอร์รถยนต์ครับผม หลักๆที่เราทำครับ มีรวมถึงพวกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนแบตเตอรี่ครับผม อะไรที่เกี่ยวกับซ่อม กลอนประตูจุกจิกพวกนี้เราสามารถดูแลลูกค้าได้ทั้งหมดนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเป็นตัวแทนของฟิล์มออปติกนะครับ ตั้งอยู่ย่านสำโรงครับผม สมุทรปราการครับผม ก็ร้านผมนะครับอยู่แถวโซนแบริ่งนะครับ ลาซานนะครับ สุขุมวิท หรือว่าจะเป็นถนนเทพารักษ์ ถนนศรีนครินทร์นะครับ สามารถมาหาทางร้านได้นะครับ เราอยู่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าผมอาจจะอยู่ขยับออกมาไกลนิดนึง ลองค้นหาตามลิงก์ จี พี เอส ที่อยู่ตาม Facebook ของผม หรือว่าติดตามทางเพจของ OptikFilm ได้นะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงทักเข้าไปที่ OptikFilm ได้ครับผมจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยบริการอยู่เนาะ ใครที่อยู่โซนสำโรงโซนอะไรแล้วต้องการใช้บริการฟิล์มออปติกเนี่ยสามารถเข้ามาทางร้านผมได้เลย
เป็นไงบ้างครับผม
ก็ใช้ได้ครับผมช่วงนี้
อืม
ครับใช้ขายของได้ดีเรื่อยๆครับ
แล้วเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผมถือว่าถือว่ายังยังยังพอไหวอยู่ครับ
ครับผม แต่เพราะเพราะบ้านเรานี่อากาศร้อน
ใช่ครับผม
ฟิล์มก็ยังไปได้เรื่อยๆครับผม
เราเมืองเราเป็นเมืองร้อนครับผมเรื่องฟิล์มเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ต้องแข่งกันเรื่องที่คุณภาพครับตัวไหนที่คุณภาพดีเนี่ยเราก็ยังมีลูกค้าติดใจอยู่เรื่อยๆครับอย่างผมนี่ทำของคุณอนัทตัวออปติกมาปีนี้ก็จะเข้าปีที่สามแล้วครับก็
อืม ครับผม อ่า
ยังมีลูกค้าเหนียวแน่นครับผมยังมีคนเข้ามาถามหาเรื่อยๆหรือว่าคนที่ได้ใช้ไปแล้วเนี่ยก็พยายามจะบอกต่อมาก็ทำให้ทางร้านเนี่ยตัดสินใจได้เลือกแบบออปติกเป็น
อืม
main เลย
อื
ครับผมก็เป็นถือว่าเป็นจุดจุดพลิกผันของทางร้านเหมือนกัน
ม และจุดขายของของ Optic เป็นยังไงบ้างฮะ
หลักๆเลยนะครับตัวฟิล์ม
ครับ
Optic เนี่ย เจ้าตัวของตัวเนื้อฟิล์มมันเองเนี่ยเราสามารถ โปรโมทหรือว่าเราสามารถนำเสนอลูกค้าได้ค่อนข้างง่ายดายนะครับโดยการที่เราจับเขา test ดูเรื่องคุณภาพของฟิล์มหรือว่าเราลองลงกระจกให้ลูกค้าดูก่อนว่าโอเคลูกค้าชอบไหมความใสความเคลียร์ถ้าลูกค้าได้สัมผัสกับตัวเองนะครับ ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างที่จะจบการขายได้ง่ายมากแล้วลูกค้าที่ได้ใช้แล้วก็ค่อนข้าง happy แล้วก็จะได้ลูกค้าต่อๆมาจากลูกค้าที่เราขายได้ล็อตแรกด้วย ครับอันนี้ก็คือเป็นจุดจุดเด่นของตัว
อืมสรุปว่า
Optic เลย
สรุปว่าก็คือหนึ่งใสเคลียร์
ใช่ครับ
ทัศนวิสัยดี
ครับ
นะกันร้อน
การร้อนยอดเยี่ยมก็
โอ้โห
แล้วแต่สเปคเลยอย่างถ้าตัวที่ผมขายดีที่สุดนะครับที่ร้านก็จะเป็นเจ้า
อ่า
Exact Vision
อืมตัวพระเอกเลยครับผม
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซรามิกใช่ตัวเซรามิกที่เด่นกว่าเจ้าอื่นเขาเล็กน้อยตรงที่อาจจะเป็นการรับประกันที่นานขึ้น
อืม ครับ
สองแล้วก็เรื่องความเคลียร์ครับอย่างที่ผมบอกความเคลียร์เนี่ยสำคัญ ฟิล์มเนี่ยติดข้างนอกเนี่ยดำเนี่ยมันดำเหมือนกันทุกยี่ห้ออยู่แล้วแต่ว่าความเคลียร์ข้างในเนี่ยแต่ละตัวมันเคลียร์ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ตัวเนี้ยการตัดสินใจของลูกค้าเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยครับสายตาคนเราไม่เหมือนกันแต่ถ้าเราลงกระจกไว้ที่ร้านเนี่ยเราให้ลูกค้ามาดูดูดูลูกค้าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นซึ่งถ้าอยู่ใน rate ประมาณ ประมาณเจ้าตัว Vision เนี่ยถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นหรือยี่ห้ออื่นถ้าเทียบกันแล้วลูกค้าอย่างที่ผมผมแจ้งประมาณร้อยละแปดสิบจะเลือกเป็นตัว Vision กันซะส่วนใหญ่คุ้มค่าครับคุ้มราคาแล้วก็ได้รับประกันนานกว่าเพื่อนการร้อนสูงกว่าเขาเล็กน้อยเคลียร์เคลียร์กว่าครับก็คือเป็นจุดเด่นที่ค่อนข้างฉีกกว่าเจ้าอื่นเขา
นะฮะ อืม ครับ อืม
ครับนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำไม
แล้ว
Exact Vision นี้จะเป็นตัวที่ร้านลงใน Facebook หรือลงในเพจเยอะมากเพราะว่าผมขายตัวนี้เป็นยอดเลยครับเป็นหลัก
แล้วทางคุณเต้ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ OptikFilm เนี่ยกี่รุ่นฮะ
เอ่อทางร้านนี่นะครับพูดตรงๆก็คือเราลงแทบทุกรุ่นเลยเราเรามีทุกรุ่นดีกว่าเรามีตั้งแต่ตัว
อ่า ครับผม
Multi Layer Carbon เป็นตัวเริ่มต้นของ
อ่าครับผม
Optic เขาครับก็ได้ดำนอกสว่างในเหมือนกันแต่ว่าการความร้อนก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมครับในตามราคาของเขา
อืมครับผม ครับ
ครับผมแล้วก็ตัวที่ตัวที่เป็นพระเอกอย่างที่พี่อนัทบอกก็จะเป็นตัว
ครับ
Vision Exact Vision ตัวนี้คือมาแป๊บๆหมดมาแป๊บๆหมดครับผมขายได้เรื่อยๆเร็วๆเลยครับแล้วก็
อ่า Exception ครับ อืม
ถ้าตัวที่คนที่เขา เจาะจงอยากได้อะไรที่พรีเมียมขึ้นมาเนาะพรีเมียมขึ้นมาก็ใสขึ้นเคลียร์ขึ้นการความร้อนได้สูงขึ้นไปอีกก็จะเป็น
ครับ
Exact Ceramic Plus ตัวนี้ก็จะเป็นตัวทีเด็ดเหมือนกัน
อืม ครับ
ทีเด็ดที่เราจะไปเทียบกับตัวตัวที่เป็นค่อนข้างจะเป็น mid end ละเป็นพรีเมียมหน่อยในท้องตลาด
อืม
ตัวนี้ก็ปราบเขาอยู่เหมือนกันถ้าพูดถึงว่าการกันความร้อนนั้นสูงไหมสูงถือว่าสูงในระดับที่อยู่ชนกับพวกพรีเมียมในท้องตลาดถ้าผมขาย Vision ได้ร้อยใช่ไหมคันนี้ก็จะขายได้ประมาณห้าสิบครึ่งครึ่งอ่าตัวนี้ถือว่ามาติดติดกันเลย
อืม อืมอืมอืม
ครับแล้วก็จะแล้วก็จะมีตัวทีเด็ดเลยก็คือตัวท็อปของเจ้าตัว
จะพรีเมียมหน่อย
Optic เนาะก็คือเป็นซีรีส์ของอ่าใช่ครับผมเป็น
อ๋อครับผมตัวไฮไลท์เลยครับตัวนี้ตัวนี้ไฮไลท์เลย
Ultimate Shield ครับผมก็คือเป็นฟิล์มที่เป็นกึ่งนิรภัยเลย
ครับผม อืม
ความหนานี่จะหนากว่าฟิล์มทั่วไปถึงสามเท่าตัว
ครับผม
ครับหนึ่งที่เราจะได้มาจากฟิล์มที่มันหนาขนาดนี้หนึ่งคือความปลอดภัยครับผมในการขับขี่ลูกค้ามั่นใจได้ว่าเวลาเราขับออกต่างจังหวัดเราไปเจอเศษหินเศษอะไรกระจกเราจะค่อนข้างแข็งแรงกว่าทั่วไปครับกว่าคนที่เขาติดฟิล์มแบบ
อืม
หนึ่งจุดห้า มิลครับก็คือลูกค้าหนึ่งได้อุ่นใจครับผมสองได้ความเป็นส่วนตัวฟิล์มพวกนี้จะมืดนอกสว่างในแต่ว่าสว่างข้างในเนี่ยสว่างแบบเหมือนไม่ติดฟิล์มเลยอันนี้คือต้องท้าท้าพิสูจน์ครับผมว่าของเขาดีจริงแล้วก็สิ่งที่จะได้ตามมาอีกอย่างนึงก็คือการรับประกันครับผมตัวนี้รับประกันให้ยาวนานถึงสิบปีลูกค้าที่ได้เลือกติดตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าบางคนเนี่ยติดตั้งแต่ป้ายแดงเนี่ยขายรถแล้วยังไม่ต้องเปลี่ยนฟิล์ม
อืม ใช่ใช่ครับใช่
อ่าอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของฟิล์มตัวนี้คือลูกค้าไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ยเราซื้อรถไปเนี่ยเดี๋ยวหกเจ็ดปีเราต้องเปลี่ยนฟิล์มถ้าติดตัวนี้เนี่ยอยู่ยาวครับผมสิบปีซึ่งคนสมัยนี้เขานิยมใช้รถกันสิบปีเขาก็เปลี่ยนกันแล้ว
แล้วส่วนใหญ่ลูกค้ามาเคลมบ้างไหมฮะมีเข้ามาเคลมไหม
เอ่อเคลมฟิล์มนี่ไม่ค่อยมีนะครับแทบแทบจะไม่มีเลยด้วยตัวเนื้อฟิล์มของมันเองเนี่ยจะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ถ้ามีเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาที่เกิดจากการติดตั้งเล็กน้อย
อืม
ครับแต่ถ้าตัวที่มาจากตัวเนื้อฟิล์มเองเลยนะครับแทบจะไม่มีเลยครับผม
และตอนนี้ทางคุณเต้ยเองก็ได้ปรับปรุงร้านนะฮะและผมว่ามาตรฐานยิ่งขึ้นเรื่องของห้องปลอดฝุ่นนะฮะ
ครับผม ใช่ครับก็ตอนนี้ก็ยุคสมัยนี้นะครับก็ความเป็นมาตรฐานก็สำคัญ
ครับผม
ถ้าเรามีความเป็นมาตรฐานเรามีมีความเชื่อมั่นให้ลูกค้าเชื่อมั่นมาหาเราได้เนี่ย
อืม
ลูกค้าเขาก็จะมองที่มาตรฐานมากกว่าคนสมัยนี้ครับผู้บริโภคอ่ะจะไม่ได้เน้นที่ฉันต้องซื้อของแพงเสมอฉันต้องซื้อของถูกเสมอแต่ว่าฉันอาจจะดูที่คุณภาพใช่ครับ
อืม ซื้อที่ของดี อ่าของดีหน่อยจ่ายตังค์แล้ว
ใช่ ดู คุณภาพดูคุ้มไหม
คุ้ม อ่า
อ่าครับถ้าของที่เราขายเนี่ยมาได้คุณภาพได้มาตรฐานเรามีพร้อมเพรียงการบริการเราพร้อมเรามีห้องที่มาตรฐานฟิล์มเราเป็นมาตรฐานสากลอ่าหรือเราดีกว่ามาตรฐานด้วยมันก็ยิ่งทำให้เราดึงดูดลูกค้าได้เยอะครับผมลูกค้าก็พร้อมที่จะจ่ายเงินให้เรา
อืม อืม
ครับลูกค้าพร้อมที่จะเชื่อใจเราแล้วก็บริการหลังการขายก็สำคัญครับเวลาฟิล์มมีปัญหาไม่ว่าจะเกิดจากการติดตั้งหรือเกิดจากตัวเนื้อฟิล์มทางร้านค้าก็ควรต้อง
รับผิดชอบ
แสดงความรับผิดชอบที่ที่ค่อนข้างดีต่อลูกค้าครับผมเราต้อง
อืม อืม นี่คือการใส่ใจนะฮะ
ใช่ครับผม
สำคัญนะฮะผมเองนโยบายของ Optic เองก็ก็เน้นเรื่องตรงนี้อยู่แล้วฮะ
ครับ
นะครับผมเป็นอันว่าก็คือหนึ่งเนี่ย Optic คุณภาพโอเค
โอ้คุณภาพดี
กับบอก สำหรับพื้นที่ใน area นี้เลย
ถูกต้องครับผมใช่
นะครับผมอืมทุกๆซีรีส์และมีแนวทางในการนำเสนอมีเครื่อง
ใช่
test หรือมีอะไร
เอ่อทาง
เพื่อทดสอบไหมฮะครับ
ทางร้านก็จะมีเป็นตัวเป็นหลอดที่ยิงรังแสงอ่าเป็นคล้ายๆเป็น ยู วีเวลาเราเปิดเนี่ยครับมันจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจำลองความร้อนเนาะจำลองเป็นเหมือนไอร้อนที่มาจากแสงแดด
อืม เพราะว่าอืม ครับ
อ่าแล้วก็เราจะให้ใช้เป็นฝ่ามือของลูกค้าเนี่ยครับให้ลองรับแสงแดดตัวนี้ดูว่าความร้อนเนี่ยมันอยู่ในลักษณะประมาณนี้ แล้วเราก็จะมีแผ่นกระจกนะครับที่เราติดตั้งฟิล์มเนี่ยแต่ละยี่ห้อแต่ละยี่ห้อรวมถึงออปติกเนี่ย
อืมอืม
ไว้ที่ร้านเลยเราลูกค้าสามารถมามาดูได้
ครับผม
แล้วก็เวลาที่เรา test นะครับเราจะใช้แผ่นกระจกตัวนี้ที่ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ
มาเทสดูอืม
บล็อก บล็อกตัว ตัวแสง แล้วเราลองดูว่าโอเค จากเดิมที่ไม่มีกระจกเนี่ย แล้วพอเราใส่ กระจกเข้าไปเนี่ยความร้อนมันโดนตัดลดทอนไปได้แค่ไหน
อืม
อ่าซึ่งตัวเนี้ยมันไม่สามารถโกหกกันได้ ความรู้สึกของลูกค้าเราไม่สามารถไปบอกแทนเขาได้ ถ้าลูกค้าบอกว่ามันดี เขาก็จะต้องตัดสินใจของเขาเอง ใช่
ครับผม
ครับผม ซึ่งอันเนี้ยมันจะค่อนข้างง่ายต่อการคุยกับลูกค้า บางทีถ้าเราไม่มีเครื่องมือที่มันทดลองหรือว่ามันสามารถ ทดลองให้เขาเห็นผลได้แบบเนี้ย โดยที่เขารู้สึกได้เลยด้วยตัวเอง
ครับครับ
มันจะทำให้เราขายงานขายยาก
อืม
ถ้าเรามีตัวที่มันทำให้ลูกค้ารู้สึกได้ด้วยตัวเองเนี่ย มันจะทำให้งานของเราอะจบงานได้เร็วมาก อย่างถ้าลูกค้า test ปุ๊บลูกค้ารู้สึกว่าเออมันเย็นจริง ๆ ลูกค้าก็พร้อมที่จะตัดสินใจเลย โดยที่ไม่ต้องลังเลด้วยซ้ำว่าเอ้ยยี่ห้อนี้กับยี่ห้อนี้มันดีกว่ากันหรือเปล่า A หรือ B อย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าเอา
อืม ครับ
A กับ B มา test กัน ถ้าลูกค้าคิดว่าตัวไหนดีเขาก็เลือกตัวนั้น
อืม
มันมันจบง่ายมาก
นี่ก็บทสรุปนะฮะก็คือทางเจริญศิลป์เนี่ยนะ ก็เน้นเรื่องของมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ เน้นเรื่องของความเป็นมาตรฐานในงานติดตั้งชนิดของฟิล์มแล้วก็งบประมาณที่เหมาะสมกับลูกค้า OptikFilm เองก็มีสินค้าที่เป็นหลายๆเลเวลนะฮะเพื่อรองรับตอบสนองกับพื้นที่ตรงนี้จากร้านเจริญศิลป์นะครับผมขอขอบคุณนะฮะและขอฝาก OptikFilm นะฮะกับน้องเต้ยเพื่อผลักดันและประชาสัมพันธ์นะให้เป็นที่ยอมรับกว้างขวางมากขึ้นยิ่งขึ้น
ครับยินดีครับผม
นะครับผม OptikFilm ไม่ใช่ฟิล์มทางเลือกแต่เป็นฟิล์มที่คุณต้องเลือกขอบคุณครับ